สี่สัปดาห์ต่อมา เฮ้ย ฉันว่านะ ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันเคยเป็นเพื่อนกับเจ้าบูนะ เออ นายไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ด็อกกี้ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มดึกมากแล้วนะ เรามานอนกันเถอะ เฮ้ย ด็อกกี้ นายอยู่ไหน ด็อกกี้ นายอยู่ไหนเนี่ย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับไอ้โกอีกแล้วนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับผมออกมาจากจุดเกิด ผมจะเลี้ยวมาทางซ้ายเลยนะครับผม จะเป็นบ้านสามหลังนะครับผม ผมก็จะเข้าประตูที่ยังไม่ได้ล็อกก่อนเลยเนาะ อ่า มันก็จะมีประตูสีส้มกับประตูสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆเกิดมาแล้วตรงมานะครับ จะเห็นประตูสีเขียวนะครับ ถ้าตรงไปอีกก็จะเป็น อ่า อ่า เป็น ตู้ไฟฟ้านะครับผม นี่ ตู้ไฟฟ้าจะอยู่ตรงบ้านสามหลังนะครับผม อ่า หนึ่งจุดเนาะ แล้วก็อยู่ตรงทางขวา อันนี้ อันนี้คือออกมาเราเลี้ยวซ้ายเนาะ นี่ ตรงนี้เราจะกลับไปจุดเกิดกันก่อนเลยก็ได้อะ อ่า ด็อกกี้ เกิดอะไรขึ้นกับนาย ด็อกกี้ มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ อาหารหมาไม่พอเหรอ ฮะ อาหารหมาไม่พอเหรอ ด็อกกี้ฮะ นะฮะ อ่า เราก็มาตรงนี้นะครับผม นี่ ตรงนี้เป็นจุดเกิดเนาะ อ่า ตรงนี้ก็คือเป็นจุดสีส้มนะครับ เป็นจุดลัดกลับจากบ้านสามหลังนะครับผม นี่ บ้านสามหลังอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยผมจะมาบ้านสามหลังเนาะ นี่ก็ประตูสีเขียวจะอยู่ตรงกลางนะครับผม อ่า ส่วนถ้าตรงไปทางนู้นก็จะเป็นตรงทางออกเลยนะครับผม อ่า เราก็เดินมาตรงนี้ก่อนเลย อ่า ตรงนี้จะเป็น อ่า เป็นจุดตู้ไฟนะครับผม ส่วนประแจนะครับ ประแจจะอยู่ด้านบนเลยนะครับผม อ่า ไม้เราก็ไปใส่ข้างบนนะครับผม นี่ฮะ ผมจะเอาไม้ไปใส่ข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมาเอากุญแจ อ่า กุญแจที่แบบเปิดตู้เซฟนะครับ มาเปิดข้างบนนะครับผม อ่า นี่ฮะ ข้างบนจะมีตู้เซฟแบบนี้ฮะ ข้างบนจะมีประแจนะครับผม ผมเข้ามาทุกรอบประแจก็อยู่ตรงนี้ทุกรอบเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นผมก็จะเอากุญแจไปใส่ข้างบนก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ข้างบนจะมีประแจอยู่นะครับผม เข้ามาทุกรอบก็เจอประแจข้างบนตลอดเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะลัดมาได้เนาะ แมปนี้ค่อนข้างสบายฮะ ก็คือขึ้นมาชั้นบนแค่จุดเดียวเนาะ ต้องเดินขึ้นเดินลงหลายอย่าง ก็คือขึ้นมาเอาแค่ประแจอย่างเดียวนะครับ เพราะแมปนี้เป็นชั้นเดียวเนาะ แต่ว่าแมปนี้ก็ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับผมอ่าก็มืดนิดนึงเนาะ อย่ามาเข้าอย่ามาใกล้กู อย่ามาใกล้กู
กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง
อ่าจุดนี้ก็จะมีตู้ไฟนะครับเนี่ยฮะตู้ไฟตรงนี้เลยฮะแล้วผมก็ได้ประแจข้างบนมาแล้วเนาะ อ่าพอได้ประแจมาแล้วปุ๊บผมเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมจะไปเปิดตรงนู้นต่อเลยนะครับผม อ่า เนี่ยฮะตรงนู้นเลยครับ อ่าเดินมาเรื่อยๆเลยนะ อ่าเราก็เปิดตรงนี้ไปเลยตู้ไฟตรงนี้นะครับ บ้านสี่หลังอยู่ฝั่งซ้ายนะครับถ้าเพื่อนๆออกมาเนาะ ส่วนถ้ำส่วนถ้ำนี่ให้เราหาตะปูนะครับผมเอาไปลนไฟให้ไฟมันติดนะฮะ แล้วเราก็เอาไฟเข้าไปไว้ในถ้ำนะครับ ไม่รู้จะอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะเพราะแมปมันค่อนข้างวกวนแมปมันไม่ได้ยากครับแมปนี้ฮะแต่ว่ามันยากตรงที่ว่ามันมืดไปหน่อยนะฮะ อ่าตรงนี้มีค้อนนะครับผมอ่าผมก็จะเอาค้อนทุบตรงนี้เลยนะครับผมอ่าพอค้อนทุบตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปทุบตรงนู้นด้วยนะครับผมอ่าก็เดินมาทางนี้เลยฮะเดินไปกลับจุดเกิดฮะอ่าตรงกลางเป็นบ้านเขียวเนาะบ้านประตูเขียวนะฮะ หลังบ้านประตูเขียวจะทะลุได้แบบนี้เนาะ อ่าแล้วก็มาเปิดตรงนี้เลยนะฮะผมจะเอาค้อนไล่ทุบออกให้หมดก่อนเลยนะครับโอเค ทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปจุดทางจุดเดิมเลยนะครับผมอ่ากลับไปตรงบ้านสามอ่าบ้านสี่หลังนะครับผม อ่าพอถึงบ้านสี่หลังปุ๊บเลี้ยวขวานะครับผมนี่ฮะผมจะมาเอาตะปูนะครับผมเพื่อเอาไปลนไฟตรงจุดเกิดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราพาไปจุดเกิดกันเลยเนาะ หมูมาแล้ว
กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง
เอาตะปูไปลนไฟก่อนเลย นะครับ อ่าชิบหายตะปูกูล่ะ โถ กลัวค้อนมาทำไมเนี่ย ตายห่าแล้วจะไปเอาตะปูเสือก หยิบไม่ได้หยิบมาแน่เลย อ่า เกมนี้ไม่รู้เป็นไรฮะเวลาจะหยิบกดหยิบของค่อนข้างยากนะฮะ พอจะหยิบอะไรปุ๊บ หยิบไม่ได้ฮะ piggy มาถึงตัวเราก่อนนะไอหมูมาถึงตัวเราก่อนนะแล้วก็เอาตะปูนะครับมาเผาไฟตรงนี้นะครับผมอ่า พอมาเผาไฟปุ๊บเราก็เอาตะปูตรงนี้นะครับ เอาไปในถ้ำเลยนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำเพื่อนๆต้องเอาค้อนตอกอ่าที่ถ้ำก่อนนะครับผมคนเอาไม้มาปิดประตูหน้าถ้ำเอาไว้เนาะ อ่า ผมก็จะเอาตะปูที่ลนไฟแล้วมาใส่ตรงนี้อ่าแล้วก็รอมันไอ้ตรงนี้อ่า เอากุญแจสีขาวมาแล้วก็เอากุญแจสีขาวไปเปิดก่อนเลย จะได้ตัดปัญหาไปเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลนะ กุญแจสีขาวอยู่ไหนนะเราก็หยิบไปไหนได้ผมก็เปิดไปเลยเนาะ อ่า แล้วผมก็จะไปเปิดประตูทางออกเลยนะครับ เพราะว่าผมได้กุญแจสีขาวแล้วเนาะ อ่า ทีนี้ผมก็จะรอดแล้วนะครับผม อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็มีตอนจบตรงนี้ โหลโหล มีใครอยู่ที่นั่นบ้างไหม มีใครอยู่ที่นั่นหรือเปล่า คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้เพื่อปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับผม โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ